บริการครับขายบริการ
ขายบริการพร้อมครับบันพ่อค้าครับนี่เพิ่นเป็นพ่อค้านะครับเด้อเราขายทุกอย่างเด้อนี่ ตู้เย็นพัดลมเราก็ขายหมดแล้วแล้วแต่ให้หน้าเราเพิ่นขาย
ขายบริการเลยครับตัด ลูกไว้บ่ถึงใจมาก
เออนี่หากระปูขายพี่น้องเอ้ยนี่ นี่คือว่าอยากได้กับหากินไปเมื่อเมียก็บ่มีครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อ
ค่าดองบ่แพงหรอกครับ
จะได้ก็สองบาทห้าสิบ
โอ้ยจังเลยครับ กีฬานี่ก็แสนสองแสนนั่นละ
หากระปูขายครับผม แล้วหมดแนวขายแล้วล่ะ <laughs> กระปูขาย
เสาไฟยังขายเสาไฟอยู่
เออเสาไฟก็สิกึ่งขายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เสาไฟหนาหนาเงินผมจ้างของผมแล้ว
เออ
ขาย เสาไฟหน้าบ้านก็ขายครับ
เสาไฟหน้าบ้านก็สิกึ่งขายเพิ่นว่าของหลวงก็สิขายแล้วว่า
โอ้สมงามแม่งเอ้ยน่ะ
พูดอยู่งานเทิงหั่นกำลังบกกันแป๊วปะ
ฮะ
พูดอยู่งานเทิง นี่กำลังงานเกี่ยวเห็นไหม
นี่งานงานนี่โอ้สมงามนี่พี่จำบ่ถือว่าน่ะ
ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ
ว่าสมงามเหรอ
มาครับหัวหน้าเพิ่นนี่ หาจักกระปูขายจับกระปูขายให้น้องชายเพิ่นนั่นแหละ ตัวละสองบาทเพิ่นว่าเอาพอร้อยแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ นี่ตัวงามอย่างนี้มาตรวจอู้ตาย